ไม่ได้ไปแว้นหาพี่มานานเลย เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จะถึงโชคชัย4แล้วนะคะ
เอาเลยค่ะ
ให้ดูแบบว่าคลื่นทรายก่อนนะคะ จะเป็นแบบ ทรายๆกระตุกหน่อยอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้ารถพอดีเลย เก๋พี่เก๋พี่เก๋สวัสดีค่ะ วันนี้พานั่งรถเมล์ ไปโชคชัย4จะไปกินกาแฟร้านเดิม ได้หมด กะว่าจะทำงานแต่เช้าก็ไม่เช้าแล้วสายเหมือนเดิมพี่เก๋ นี่พาเที่ยวกรุงเทพนะคะ เอ๊ะถือไม้ ใส่โทรศัพท์มาใช่ไหมพี่เก๋ มายืนส่องกระจกเอาไม้วางไว้ไม้เซลฟี่วางไว้ ลืมจ้า เดินมาถึงตลาดจะนั่งพอจะนั่ง รถมอไซค์ หาไม้ไม่เจอแบบโอ้ทรมานมากเลยแบบ ปกติไม่พลาดนะเวลาเอสไปไหนมาไหนนะเอสจะถือไม้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม้ใส่ขาถือขากล้องอะไรแบบนี้ค่ะ ดีมากดีมากนะคะจากพี่เก๋เนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสายๆนิดนึงนะคะ ให้ดูบรรยากาศที่กรุงเทพไปนะคะ
ก็ลองไปก่อนสิ มันเอาผิดเอาถูกแล้วมานั่งปวดฟัน
เอาวางไว้ข้างหน้ากระจกตัวเองนะคะตรงโต๊ะรีดงานถือออกมาแล้วนะ
ป้าบอกว่า ก็อดโอยมันน่ารำคาญ
พอนี้ส่องกระจกปุ๊บค่ะวางไว้แล้วก็เดินออกมาเฉยเลยแบบ โอ้ยพอ
เออตัวเองรู้แต่ปวดฟัน
นึกว่าเอาใส่กระเป๋าไว้
มันจะต้องอยากข้าวเหนียวอยู่
มี 3-4 อันนะพี่เก๋แบบ ปกติก็พกติดตัวตลอดนะ
นี่ขนมปังนี่กินไม่ได้อันนี้ปวดอันนั้น
ก็ถือมาอยู่ถือมาวางไว้
อันนี้ ข้าวเหนียวนี่แบบธรรมดาขนมปังเหรอ
แล้วก็ส่องกระจก หวีผมค่ะลืม สรุปแว่ลืมค่ะ ใช่ลืมไว้บ้าน
107 แสน เสียใจ 107,000ยายก็ดึงให้แล้วดึงให้อีก
โอ้
เอาเลยค่ะยูเนียนมอลล์เซ็นทรัลจ้า
เห็ นแท็กซี่เนาะเห็นแท็กซี่คิดถึงไอ้เคนพนมไพรเนาะขับแท็กซี่เนาะ
เอาเลย
ไอ้เคนนี่น่าจะอยู่แถว แถวใกล้ๆพี่เก๋นะ พูดแล้วช้ำใจตัวเอง คือก็ยังไม่ได้แก่นะแต่ลืมอะค่ะ นี่ไปรษณีย์ลาดพร้าวนะทุกคน นี่ไปรษณีย์ลาดพร้าว ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะได้ลงแล้ว คลื่นสึนามิสึนามิ นี่
ได้จ้า
ตรงนี้ตรงศึกษาพันธ์พาณิชย์นะคะลาดพร้าวนะคะ เวลาเด็กเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาซื้ออุปกรณ์การเรียนที่นี่นะคะ ช่วงนี้รถก็ เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะก็ไม่ติดนะ ใครบอกว่าลาดพร้าวรถติดจะเถียงเลย ใครมีอาชีพ ขับรถบ้าง ถ้าบอกว่ารถติดนี่มาลาดพร้าวได้เลยมาด่วนเลยนะคะ จะรู้ว่ารถไม่ติดจ้า ยังไม่ได้กินกาแฟอ่ะ เก๋